นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วว่าแต่ ผมคือใครกัน แล้วผมกำลังจะไปไหน หรือแม้แต่ตอนนี้ผมทำอะไรอยู่ แต่ก็เอาเหอะ ถึงจะเป็นแบบนั้น ผมรู้ดี ว่ามันต้องมีบางสิ่งที่จะสามารถอธิบายทุกอย่างได้ มันต้องมีคำตอบสำหรับเรื่องนี้อย่างแน่นอน นี่คงเป็นเส้นทางไปต่อสินะ สวัสดีกันด้วยนะครับ นี่กับผม Bowling Out-and-In และในคลิปวิดีโอนี้เราอยู่ในเกม VOID Chapter ที่ 2 โดยเกมนี้ผมได้เคยทำ Chapter 1 ไปเมื่อปีที่แล้ว ใครสนใจก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับผม กดตัว i ตรงนี้ ทีนี้เรากลับมาเข้าเนื้อหาเรากันต่อดีกว่า ตามทางที่เราได้เดินมา เราได้เจอกับรูปปั้นที่พูดได้ แล้วมันก็ได้บอกว่า มันคือวิญญาณที่ติดอยู่ในรูปปั้นนี้เป็นเวลานาน และมันต้องการที่จะหลับอย่างสงบ โดยมันบอกว่า เราจะต้องสะสมพลังงานแก่นแท้ให้มัน ถ้าทำได้ มันจะหลับอย่างสบาย โดยจะตอบแทนในการเปิดทางให้เราไปต่อ มันยังพูดทิ้งท้ายอีกว่า ฝากเจ้าด้วยนะ แล้วก็ระวังอัศวินที่คอยเป็นองครักษ์ให้กับแก่นแท้นั้นด้วยล่ะ และนั่นจะเป็นอุปสรรคแรกของเรา การเก็บแก่นแท้ที่รูปปั้นได้บอก เหมือนจะเป็นข้อผิดพลาดของโลกใบนี้ ที่ถูกเก็บไว้ในตะเกียง การสัมผัสกับมัน ให้มันเปลี่ยนจากสีแดงกลายเป็นสีเขียว คือวิธีในการรวบรวมมัน โดยต้องทำแบบนี้ให้ครบ10ที่ ตามที่รูปปั้นได้พูดไว้ ที่นี่มีอัศวินที่คอยเฝ้าที่นี่อยู่ โดยมีทั้งหมด2ตัว ลักษณะของอัศวินคือมีร่างกายขนาดใหญ่ ชุดเกราะสีดำ ส่วนที่ชุดเกราะไม่ได้ปิดนั้น เหมือนจะมีร่างกายเป็นสีแดงออกมา ซึ่งมองได้ว่ามันอาจจะเป็นข้อผิดพลาดของโลกที่วอยสร้างขึ้นก็ได้ ณ ใจกลางที่นี่ที่เหมือนกับแหล่งอารยธรรมของมนุษย์ ที่ซึ่งมีโน้ตฉบับหนึ่งถูกทิ้งไว้อยู่ ซึ่งมันได้เขียนว่า โน้ตฉบับที่1 เมื่อไม่นานมานี้ ฉันเพิ่งค้นพบการทำลายกฎในทางวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ ฉันขอนิยามปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ว่า อภินิหาร ฉันตื่นเต้นมากที่จะนำสิ่งที่ฉันค้นพบไปให้คนอื่นๆดู พวกเขาจะต้องชอบมันเหมือนที่ฉันชอบแน่ๆ ลงนาม อีวา เนื้อหาในโน้ตเขียนถึงปรากฏการณ์มหัศจรรย์อะไรบางอย่าง แต่ชื่อคนเขียนนี่คือประเด็น อีวา ถ้าจำไม่ผิดเราเคยได้ยินชื่อนี้ใน chapter ที่ 1 โดยเป็นเสียงที่คอยชี้ทางให้เรา ล่าสุดเหมือนเสียงนี้จะหายไป และถูกแทนที่ด้วยเสียงที่มีชื่อว่า VOID แต่จากโน้ตที่อ่านไปเป็นไปได้ว่า เธออาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการทดลองในครั้งนี้ และไม่แน่เราอาจจะได้เจอกับเธอในอนาคตอันใกล้ หลังจากเราทำตามที่รูปปั้นนั้นบอก เส้นทางก็เปิดออกตามที่มันได้เคยกล่าว ทางที่ว่าคือทางเดินที่เหนือเกินกว่าจะเป็นความจริง ซึ่งก็มีความคล้าย chapter 1อยู่ ระหว่างการเดินทาง ตัวละครเราสัมผัสถึงใครสักคนที่จ้องมองเราอยู่ ก่อนจะปรากฏภาพลูกตานับสิบอยู่ตามกำแพงและจ้องมองมาที่เรา ตามทางในถ้ำเหมือนจะพาเราลงไปลึกเรื่อยๆ จนถึงส่วนที่มีระดับน้ำเอ่อล้นขึ้นมาพร้อมมีมือขนาดใหญ่ที่มาขัดขวางเรา ซึ่งชวนให้ผมนึกถึงเกมเกมหนึ่งที่กว่าจะออกแต่ละ chapter ใช้เวลานานสุดๆ นอกจากมือที่กล่าวไป ก็มีสัญลักษณ์ประหลาดอยู่ตามก้อนหิน ซึ่งมันมีความเกี่ยวข้องกับการเปิดประตูที่อยู่ตรงหน้าเรา แต่ก่อนจะไปต่อ โน้ตฉบับที่2สิ่งมีชีวิตพวกนี้เหมือนจะมีการวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ เอาซะฉันคิดว่ามันอยู่คนละโลกกับฉันเลย ถึงจุดนี้ฉันคิดว่าหากฉันล้มเลิกการค้นคว้าครั้งนี้ อาจจะเป็นผลดีมากกว่าก็ได้ ลงนาม อีวา เส้นทางก่อนออกอุโมงค์ถ้ำคบเพลิงที่ถูกประดับไว้อยู่ข้างๆ อยู่ๆก็ดับลง พร้อมกับเสียงผู้หญิงหัวเราะ เราวิ่งไปเกือบสุดเส้นทาง แต่เราก็ไม่สามารถวิ่งออกไปได้ เพราะว่าระหว่างที่เราวิ่งอยู่ พื้นที่เราเหยียบอยู่ก็ถล่มลงมา ทำให้เราได้ตกลงไปในถ้ำที่เต็มไปด้วยน้ำ เราได้สติแล้วว่ายไปตามทาง จนตัวเราได้พูดว่ามีบางอย่างมองฉันอยู่ ไซเรน หากนางเงือกคือสิ่งสวยงามของท้องมหาสมุทร งั้นไซเรนก็ควรเป็นขั้วตรงข้าม มันไม่ได้รักสงบเหมือนนางเงือก ทั้งรูปร่างและเสียงของมัน ถึงจะดูน่าดึงดูดไม่ต่างอะไรจากนางเงือกเท่าไหร่นะ แต่มันกลับมีมนต์สะกดที่ดึงดูดเราให้เข้าไปหาก่อนที่มันจะงอกเขี้ยวออกมาเพื่อขย่ำเรา ในส่วนตรงนี้เราต้องหลีกเลี่ยงการมองไซเรน เหมือนกับผู้ปกป้องใน chapter ที่1 เมื่อเราหนีรอดจากเธอมาได้ เราได้มาเจอกับสถานที่ที่เหมือนกับโรงงานอะไรสักอย่างพร้อมทางให้เราเข้า คล้ายๆกับกระสวยอวกาศอะไรประมาณนั้น สถานที่แห่งนี้ เป็นโรงงานขนาดใหญ่ ที่นี่คืออะไรกัน ตัวเราพูดออกมา ก่อนจะเปิดใช้พลังงานของที่แห่งนี้ ทันใดนั้น ภาพในกล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงหน้าเรา ก็ฉายภาพผู้หญิงที่มีร่างกายกำยำ ใบหน้าที่ยิ้มตลอดเวลา ในหลอดทดลอง ก่อนจะถูกปล่อยตัวออกมา สตอกเกอร์คือชื่อของมัน ถึงเราจะเปิดให้พลังงานไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้แล้วก็ตาม แต่ตัวปฏิกรณ์จะยังไม่ถูกเปิดใช้งาน จึงเป็นหน้าที่ของเรา การหลบในห้องแช่เย็นหรือห้องปฏิกรณ์เป็นตัวเลือกที่ดีในการหลบสายตาจากสตอกเกอร์ หลังจากเปิดปฏิกรณ์ได้จนหมด ลิฟต์จะสามารถใช้งานได้ แต่ก่อนจะไป โน้ตฉบับที่ 3 ฉันหาทางหนีมาเป็นอาทิตย์แล้ว สัตว์ประหลาดพวกนี้มันอยู่ทุกที่เลย ฉันเริ่มจะได้ยินเสียงของเขาในหัวฉันแล้ว ทั้งหมดนี่คือความผิดของฉันเอง กว่าจะรู้ตัวว่าฉันนี่แหละ ที่ปล่อยให้เขาออกมา ลงนาม อีวา และในจุดที่ไม่ไกลกันมาก โน้ตฉบับที่ 4 ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว ไม่ได้มีแค่ฉันที่ติดอยู่ที่นี่ ยังมีคนอื่นอยู่อีกเพียบ ฉันจะช่วยพวกเขาให้ได้ เพราะทั้งหมดนี่มันเกิดขึ้นก็เพราะฉันคนเดียว ลงนาม อีวา เราได้มาเจอกับห้องทำงาน ซึ่งเหมือนจะเป็นห้องของอีวา ตัวเราได้พูดออกมาว่า สงสัยจังว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ มีโน้ตวางอยู่บนโต๊ะด้วยแฮะ โน้ตฉบับที่ 5 นี่คือฉบับที่สำคัญที่สุด ฉันรู้วิธีหยุดเขาแล้ว ไม่ว่าใครก็ตามที่อ่านโน้ตฉบับนี้อยู่ อ่านให้ละเอียด ไปที่หมู่บ้านแอเลนที่อยู่ติดกับทะเล เดี๋ยวเธอจะรู้เองว่าต้องทำอะไร โชคร้ายนะ ที่ฉันคงไปด้วยไม่ได้ ฉันไม่เหลือแรงแม้แต่จะเดินแล้ว อีกไม่นานก็คงต้องสิ้นลมหายใจเหมือนคนอื่น แต่ถ้าหากเพื่อช่วยใครสักคนณที่แห่งนี้ งานวิจัยฉันก็คงไม่สูญเปล่า งานวิจัยของฉันก็คงไม่สูญเปล่า ฉันอยากให้ทุกอย่างนั้นเปลี่ยนไป ฉันยอมแลกทุกอย่างเพื่อแก้ไขสิ่งที่ฉันทำลงไปในคืนนั้น ทั้งหมดนี่เป็นความผิดของฉันเอง และคงไม่มีใครยกโทษให้ แต่อย่างน้อย ฉันขอช่วยใครสักคนหนึ่ง ใครสักคนที่อ่านโน้ตฉบับนี้อยู่ ต้องรอดไปให้ได้นะ ขอให้โชคดี ลงนาม อีวา หลังจากอ่านโน้ตจนจบ ตัวละครเราก็ได้ความทรงจำกลับมา และนึกออกแล้วว่าอีวาคือคนที่นำทางเรามาที่นี่ และหมู่บ้านแอเลนที่ว่าก็คือบ้านเกิดของเราเอง อีวา เธอเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มาศึกษาเรื่องลึกลับของเมือง ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า VOID แต่ใครก็ตามที่ศึกษาเรื่องนี้จะถูกคำสาปและจะไม่มีวันหวนคืนกลับมา โดยเป็นภาพคนหายชื่ออีวา เห็นล่าสุดคือวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2042 ซึ่งเป็นวันเดียวกันใน chapter ที่ 1 ที่ตัวเราตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาลในฉากแรก โดยคิดได้ว่าคำสาปนั้นมีบางอย่างอยู่เบื้องหลัง โดยชื่อของมันคือ VOID แล้วมันก็ได้ตามล่าหาตัวอีวา ถ้าวอยไม่ใช่พวกเดียวกับเรา การมาที่หมู่บ้านแอนเลนอาจจะมีทางให้หนี อย่างที่อีวาบอกก็ได้ เราขึ้นลิฟต์และเดินตามทาง ซึ่งนั่นได้พาเรามาเมืองที่ถูกทิ้งร้าง และ chapter 2 ของ VOID ก็จบเพียงแค่นี้ จากเอกสารทั้งหมดที่ได้อ่านมา อีวา น่าจะได้เจอกับการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่น่าเหลือเชื่อ ตามเอกสารที่เธอบรรยายไว้ แต่เหมือนสุดท้ายยิ่งเธอศึกษาอย่างละเอียดมากเท่าไหร่ ตัวตนที่มีชื่อว่า VOID ก็เริ่มมีอำนาจมากขึ้นเท่านั้น และด้วยอำนาจของ VOID มันได้ลักพาตัวคนในหมู่บ้าน เข้าไปในโลกของมัน พวกสัตว์ทดลองต่างๆ ที่อีวาทำการศึกษาอยู่ หรือบางตัวอาจจะเป็นคนในหมู่บ้าน ที่ถูกจับมาทดลองก็ได้ อย่างไรก็ตาม เงื่อนไขในการพาคนเข้ามา หากเข้าได้ก็ต้องออกได้ ตัวละครเราต้องหาวิธีออกได้อย่างแน่นอน สิ่งที่ยังไม่รู้ก็คือ อีวานั้นทดลองเกี่ยวกับเรื่องอะไรในหัวข้อของอภินิหาร และ VOID ชื่อโปรเจกต์นี้คืออะไรกันแน่ เราก็คงต้องไปหาคำตอบใน chapter ที่ 3 แล้วก็เหมือนเดิม ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ผมขอคนละ1ไลค์ แล้วไว้เจอกับผมในคลิปต่อไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม